สวัสดีครับ เราก็จะมาทำการทดลองโปรแกรมนะครับ และดูการทำงานนะครับบนโปรแกรม Proteus นะครับ และก็สรุปข้อแตกต่างของทั้งสองโปรแกรมนี้นะครับ โดยโปรแกรมนะครับในส่วนตัวโค้ดนะครับผมจะเขียนไว้แล้วนะครับ โดยเราจะไปที่ไฟล์นะครับ ไปที่ Open นะครับ แล้วเราจะเลือก แล้วผมก็จะเลือกเป็นตัวโปรแกรมที่ผมทำมาแล้วนะครับ นี่นะครับ โดยในโปรแกรมแรกนะครับ void setup นะครับ จะเป็น serial begin เก้าพันหกร้อย นะครับ ก็เป็นค่าตอบสนองนะครับ ของตัวบอร์ด Arduino กับตัวโปรแกรมใน พี ซี เรานะครับ บนเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรา void loop นะครับ delay นะครับ ผมจะให้เป็น หนึ่งพัน นะครับ ส่วนนี่ครับก็เป็น serial print นะครับ เอ็ม เอ็ม นะครับ และตัวนี้ครับจะเป็น serial print line นะครับ ตัวนี้เราจะเป็น int นะครับ ตัวแปรของเรากำหนดตัวแปร ทีนี้เราก็จะมาตรวจสอบนะครับ ตรวจสอบวงจร ตรวจสอบโค้ด done compiling นะครับ ตรวจสอบเสร็จแล้วก็จะเป็นอัปโหลดนะครับ เราก็จะอัปโหลดลงบอร์ด Arduino นะครับ Done uploading ครับ อัปโหลดเสร็จแล้ว ทีนี้เราจะไปดูที่ Serial Monitor นะครับ เราจะดูการทำงานของมันนะครับ มันก็จะนับเวลานะครับ หนึ่ง ข้างหลังก็จะนับเป็น หนึ่งถึงห้าสิบเก้า นะครับ เมื่อครบ ห้าสิบเก้า แล้วนะครับ เลขข้างหน้านะครับ ก็จะนับเป็น หนึ่ง นะครับ ก็เหมือนเป็นการจับเวลานะครับ นี่ครับ เราจะมารอถึง ห้าสิบเก้า ดูนะครับ เนี่ยนะครับ เมื่อครบ ห้าสิบเก้า แล้วนะครับ ข้างหลังเลขข้างหน้าก็จะนับเป็นหนึ่งนะครับ และข้างหลังก็จะนับเริ่มจากศูนย์แล้วก็นับไปถึง ห้าสิบเก้า อีกรอบนะครับ ก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เลขข้างหน้าก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็จะมาอัปโหลดตัวโปรแกรมเนี้ยลงในตัว Proteus นะครับ โดยเราไปที่โปรแกรม Proteus ก่อนนะครับ เลือกเป็น New Project นะครับ เราก็จะบันทึกไว้นะครับ ตามโฟลเดอร์ที่เราต้องการนะครับ ทีนี้นะครับไปที่ตัว P นะครับ ก็จะไปที่ Arduino นะครับ ตัวนี้นะครับ Arduino ตัวนี้ที่ผมใช้นะครับ จะเป็นตัว Arduino Nano นะครับ เราก็จะเลือกเป็น Arduino Nano ออกมานะครับ ทีนี้นะครับ เราก็จะไปเอาตัว แอล อี ดี ออกมานะครับ ก็ไปที่ Opto Electronic นะครับ แล้วเราก็จะหาคำว่า แอล อี ดี เราจะเลือกเป็น แอล อี ดี Green นะครับ สีเขียวนะครับ นี่นะครับ เราจะมาที่ตัวนี้นะครับ Terminal Mode นะครับ จะเลือกเป็นกาวออกมานะครับ แล้วก็ต่อสายเข้ากับนี่นะครับ ขา สิบสาม เราจะต่อกับ แอล อี ดี นะครับ ทีนี้นะครับ ที่เราเห็นที่ค่าที่แสดงใน Serial Monitor ของ Arduino นะครับ ในตัว Proteus นะครับ เราจะใช้ตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ เป็น Virtual Terminal นะครับ นี่ครับ แล้วก็จะเอาขา ที เอ็กซ์ ดี หนึ่ง นะครับ ไปต่อกับ อาร์ เอ็กซ์ ดี นะครับ ในส่วนของขา อาร์ เอ็กซ์ ดี ศูนย์ นะครับ เราจะต่อกับ ที เอ็กซ์ ดี นะครับ ทีนี้นะครับ เราก็จะอัปโหลดตัวโปรแกรม Arduino ลงที่บอร์ดของโปรแกรม Proteus นะครับ เราจะกลับไปที่ Arduino นะครับ นี่นะครับ มาที่ Sketch นะครับ และ Export Compile Binary นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ แต่ผมทำการ Export ไปแล้วนะครับ เราก็จะไป พอถ้าพอ Export เสร็จนะครับ มันจะแตกออกมาเป็น สอง ไฟล์นะครับ เราก็กลับมาที่นี่นะครับ ตัว Proteus นะครับ ดับเบิลคลิกที่ตัวบอร์ด Nano นะครับ แล้วมาที่ Program Files นะครับ แล้วก็ ไปที่ไฟล์ของ Arduino เมื่อกี้นะครับ นี่ครับ มันก็แตกมาออกมาเป็น สอง ไฟล์นะครับ เราก็จะเลือกเป็นไฟล์ที่หนึ่งครับ ไฟล์แรก เราจะกดโอเคไปนะครับ ทีนี้เราก็จะมา รันดูนะครับ นี่นะครับ จอก็ขึ้นมาแล้วนะครับ จะเห็นว่าในส่วนโปรแกรมที่หนึ่งนะครับ ค่าที่แสดงออกมาจะแสดงแค่จอนี้นะครับ ในส่วนของหลอด แอล อี ดี นะครับ จะไม่ติดนะครับ จะเป็นการแสดงค่า นับเวลานะครับ ที่ออกมาจากทาง Virtual Terminal นะครับ นี่นะครับ ก็ จะนับไปเรื่อยๆครับ พอครบข้างหลังครบ ห้าสิบเก้า นะครับ ตัวเลขข้างหน้าจะปรับเป็นหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ทีนี้นะครับ เรา stop นะครับ เราจะไปทำในส่วนของตัว โปรแกรมที่สองนะครับ แล้วก็จะกลับไปที่หน้า Arduino นะครับ โปรแกรมที่สองผมก็ทำ ออกมาแล้วนะครับ เขียนโค้ดไปแล้ว ผมก็จะ Open นะครับ และไป ที่ตัวไฟล์ที่ผมทำไว้นะครับ นี่นะครับ เปิดออกมานะครับ เนี่ยครับ จะแตกต่างจากตัวเมื่อกี้เราก็จะเพิ่มเป็น แอล อี ดี นะครับ บรรทัดนี้ออกมานะครับ แล้วก็จะเป็นใส่ pin mode นะครับ ใน void setup นะครับ pin mode แอล อี ดี output นะครับ และในส่วนตัวนี้นะครับ เราจะใส่เป็น digital write แอล อี ดี digital read นะครับ แอล อี ดี ออกมานะครับ ก็จะเพิ่มมา สาม บรรทัดนี้นะครับ ทีนี้นะครับ เราก็จะทำการ ตรวจสอบวงจรนะครับ Done compiling เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะอัปโหลด ลงตัวบอร์ด Arduino นะครับ Done uploading ก็อัปโหลดเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาดูนะครับ ไปที่ Serial Monitor นะครับ เราก็จะมาดู นะครับ ก็ตัวเลขก็จะนับแบบตัวโปรแกรมที่ หนึ่งเมื่อกี้เลยนะครับ ก็จะนับข้างหลังเลขข้างหลังก็จะนับไปถึง ห้าสิบเก้า นะครับ เมื่อครบแล้วตัวเลขข้างหน้าก็จะเปลี่ยนเป็น หนึ่ง นะครับ นี่นะครับ จะเห็นว่าเมื่อครบ ห้าสิบเก้า นะครับ ตัวเลขก็จะปรับเป็น หนึ่ง นะครับ แล้วข้างหลังก็จะเริ่มนับ ศูนย์ ถึง ห้าสิบเก้า ใหม่นะครับ เมื่อครบแล้วก็จะปรับเป็น สอง นะครับ ตัวเลขข้างหน้าก็จะนับแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูในส่วนของ Proteus นะครับ ซึ่งในตัวนี้ก็จะเหมือนกันนะครับ เราก็กลับไปที่หน้า Arduino นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ Sketch แล้วก็ Export Compile Binary นะครับ ซึ่งผม Compile Binary ไปแล้ว ก็จะอยู่ในไฟล์ของตัวนี้นะครับ เราก็จะไปที่หน้า Proteus นะครับ ก็ดับเบิลคลิกไปนะครับ แล้วเราจะเลือก Program Files นะครับ ไปที่โปรแกรมตัวที่เราทำไปแล้วนะครับ ก็คือพอเราแตกแตกไฟล์จะไปอยู่ในตัวไฟล์ของ Arduino ที่เราทำนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะเลือกเป็นอันแรกนะครับ ทีนี้กดโอเคนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะมาทำการรันทดสอบดูนะครับ นี่นะครับ ก็จะเห็นว่า ตัวจอ Virtual Terminal ก็จะแสดงนะครับ เหมือนกับเมื่อกี้นะครับ และแต่โปรแกรมตัวนี้ครับจะเพิ่มการแสดงจาก แอล อี ดี ออกมาด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็จะเห็นว่า delay จะเป็น หนึ่งพัน นะครับ ก็คือ หนึ่ง วินะครับ ก็จะนับพร้อมกับตัวเลขนะครับ เมื่อตัวเลขนับ หนึ่ง วิ แอล อี ดี ก็แสดง ก็จะสว่างนะครับ ติดนะครับ ตามตัวตาม หนึ่ง วินะครับ นี่นะครับ ก็จะแตกต่างจากตัวโปรแกรมที่แล้วนะครับ ก็คือโปรแกรมนี้นะครับ เราจะเพิ่ม แอล อี ดี นะครับ ออกมาด้วยนะครับ ก็จะแสดงผลจากทาง แอล อี ดี ออกมาด้วยนะครับ ก็เหมือนกับว่าเป็นการแสดงให้เราเห็นว่าถ้าตัวเลขนับ หนึ่ง วินะครับ ก็จะคือ แอล อี ดี ก็จะสว่างนะครับ หนึ่ง วิ หนึ่ง วิสว่าง หนึ่ง วิสว่างนะครับ นี่นะครับ แต่ในส่วนของโปรแกรมที่แล้วนะครับ จะเห็นว่าจะออกมาเพียงแค่ ตัว Terminal นะครับ จอแสดงผลตัวนี้ครับออกมาแค่ตัวเลขครับ แต่ไฟ แอล อี ดี จะไม่ติดนะครับ แล้วก็ปัญหาปัญหาที่พบนะครับ ก็คือ โปรแกรมเนี่ยนะครับตัว Proteus นะครับ มันบางทีนะครับ มันจะมีการรวนของโปรแกรมบ้างนะครับ ก็คือเมื่อ ผมกด run นะครับ เขียนพวกนี้เสร็จแล้วนะครับ กด run นะครับ ตัวจอนี้นะครับจะไม่แสดงออกมานะครับ ไม่ขึ้นออกมาให้เราเห็นนะครับ ก็การแก้ปัญหาก็คือ ทำการเปิดไฟล์ใหม่นะครับ แล้วก็ เขียนก็เอาอุปกรณ์มาต่อใหม่นะครับ แล้วก็กด run อัปโหลด อัปโหลดตัวโค้ดใหม่นะครับ แล้วกด run นะครับ ก็จะแสดงออกมานะครับ นี่นะครับปัญหาที่พบนะครับ และการแก้ไขปัญหา ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ